ถ้ามาสวนสนุกและอยากจะอิ่มท้องและก็อิ่มแบบมีประโยชน์นะครับ คงจะไม่มีอะไรดีไปกว่าเบอร์เกอร์ไก่เทริยากิชิ้นโตๆแบบนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำไก่เทริยากิกันก่อนดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่เลยครับ บางคนชอบสะโพกก็ใช้สะโพกก็ได้ แต่วันนี้พลอยากให้ เมนูของเราเนี่ยนะครับดีต่อสุขภาพมากขึ้น ไขมันน้อยลง ดังนั้นพลเลือกใช้เป็นอกไก่นะครับ แล้วทุบให้แบนลงเล็กน้อยครับผม เวลาที่เราทุบก็พยายามทำให้มันเป็น ทรงใกล้เคียงกับวงกลมนะครับ เพราะขนมปังเบอร์เกอร์ก็เป็นวงกลมนะฮะ ในการทำซอสเทริยากินะครับ จริงๆแล้วส่วนประกอบเนี่ยมีไม่มากครับ มีแค่โชยุแล้วก็น้ำตาลเท่านั้นเอง แต่วันนี้นะครับเพื่อความสะดวกเดี๋ยวพลจะขอใช้ซอสเทริยากิสำเร็จรูปเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นแบบ thick นะครับ ก็คือเป็นแบบเข้มข้นนั่นเองนะครับ จะค่อนข้างข้นนิดหนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยเขาเขียนว่าเป็น marinate ก็คือหมักนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากว่าหมักแล้วเรายังสามารถใช้ทา ถ้าเกิดสมมุติว่าไก่ของเราชิ้นบางใช่ไหมครับ เราทาลงไปเลยแล้วเราก็ไปย่าง หรือว่าจะทานเป็นซอสจะทำเป็นน้ำจิ้มก็ได้หมดนะครับ ซึ่งการหมักไก่เทริยากินะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องหมักนานนะครับ ชั่วโมงเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับ ผมก็จะใส่ซอสลงไปเลยครับ เพื่อให้การหมักง่ายๆนะครับ ก็จะหมักในถุงพลาสติกครับ แค่ให้พอเคลือบตัวเนื้อก็พอแล้วนะครับเนี่ยฮะเวลาที่เราใส่ในถุงพลาสติกเนี่ยครับ เราก็สามารถขยำได้ครับ พอขยำปุ๊บเขาก็จะเคลือบทั่วนะฮะทำให้ไม่เปลืองซอสที่เราใช้หมักด้วยนะครับ หลังจากนวดทั่วๆดีแล้วนะครับ เราก็เนี่ยครับ หมุนแน่นๆครับ ซอสจะได้คุมทั่วตัวเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็นำไปพักในตู้เย็นเป็นเวลา 1 ชั่วโมงครับ ระหว่างที่เราหมักไก่นะครับ เราก็มาเตรียมขนมปังเบอร์เกอร์ได้เลยครับ ขนมปังเบอร์เกอร์ที่พลใช้นะครับโอ้มีความพิเศษมากเลย แล้วก็เป็นขนมปังเบอร์เกอร์ที่เด็กๆชอบ เพราะว่าดูด้านบนสิครับ มีงาด้วยนะฮะ ในการทำขนมปังเบอร์เกอร์ให้ร้อนเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเอาไปเข้าเตาอบก็ได้ ถ้าเกิดจะทำหลายๆชิ้น แต่ถ้าแบบเราทำไม่เยอะมาก อย่างวันนี้พลทำสัก 2-3 ชิ้นเนี่ยนะครับพลเอามาจี่บนกระทะให้ร้อนดีใช้ได้แล้วครับนะฮะด้านบนจะมีงาซึ่งก็มีคุณค่านะครับ เวลาที่เราทานเข้าไปแล้ว นอกจากเราได้คุณค่าจากตัวเนื้อสัตว์นะครับ ขนมปังก็ยังเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะฮะ และนอกจากนั้นก็คือว่าเมล็ดงาเนี่ยก็มีแคลเซียมสูงด้วยครับ เอาละเดี๋ยวเราจะทาเนยที่ขนมปังบางๆนะครับ พอขนมปังเรานะครับ สีสวยดีนะฮะ พลิกด้านหน่อยก็ได้นะครับ ให้ร้อนดีทั้งสองด้านครับ แล้วก็ตักออกมาพักครับ นอกจากไก่แล้วนะครับผมก็ยังมีชิ้นของสับปะรดนะฮะ เราใช้สับปะรดกระป๋องได้นะครับ เพื่อความสะดวกหรือคุณผู้ชมจะ ใช้สับปะรดสดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และเพื่อรสชาติที่ดีขึ้นนะครับนี่ฮะซอสเทริยากินะครับ เล็กน้อยครับ แล้วครับเราเอาสับปะรดออกมาพักไว้ครับ และไก่ตอนนี้ของผมนะครับก็หมักได้ที่แล้วเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะนำไก่มาย่างนะครับในการย่างไก่นะครับให้เราลดไฟลงต่ำนิดนึงครับเนื่องจากว่าเราต้องใช้เวลาในการย่างด้านละประมาณ 5-6 นาทีนะครับ เพื่อให้ไก่สุกดีครับ พอเราเห็นริมขอบๆเนี่ยนะครับเริ่มขาวนะครับแปลว่าเขาสุกได้ประมาณหนึ่งแล้วครับเราก็กลับด้านครับผม เวลาที่เราจะเช็คนะครับว่าเนื้อไก่สุกดีแล้วหรือยังนะครับให้เราลองจิ้มเบาๆนะครับถ้าเผื่อไก่มีแรงต้านเห็นไหมครับว่ามันเด้งกลับแปลว่าข้างในสุกดีแล้วนะครับ แล้วล่ะครับก่อนที่เราจะเอาขึ้นมานะครับผมจะวางชีสลงไปนะครับด้านบนฮะให้ความร้อนเนี่ยทำให้ชีสละลายติดกับไก่เล็กน้อยครับระหว่างนี้นะครับมายองเนสนะครับที่ขนมปังนะครับทั้งสองด้านเลยครับ ทาบางๆครับ ไก่สุกดีแล้วนะครับ เราก็เอามาวางบนขนมปังได้เลยครับ ปิดขนมปังด้านบนไปก็เรียบร้อยแล้วครับมีประโยชน์นะครับได้คุณค่าครบทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบของอาหารสวนสนุกแสนสนุกนะครับกับเบอร์เกอร์ไก่เทริยากิครับ